เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆไม่ชมเลยซื้อเลยใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota นะครับ Toyota ปี ศูนย์ห้า ครับ รถพร้อมใช้เลยเครื่อง หนึ่งจุดหก เกียร์ออโต้ ห้องเครื่องสวยๆครับสวยๆเดิมๆคันหน้าบางๆสติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานอยู่ครบเลขเพจอยู่ครบ เป็นรถบ้านนะครับคันนี้รถบ้านราคาสุดคุ้มเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง สวยสมบูรณ์ทั้งภายนอกภายในครับไฟหน้าใสปิ๊ง แอร์เย็นเพลงเพราะ พิกัดดูรถอยู่นครปฐมครับสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดถูกใจให้ด้วย เล่มพร้อมนะครับเล่มพร้อมโอน หน้าเดิมท้ายสวยครับ แม็กของโตโยต้าครับยางดอกหนาใช้ได้อีกยาว หนึ่งจุดหก เกียร์ออโต้น้ำมันล้วนนะครับไม่แก๊สแอร์เย็นฉ่ำภาษีหกเจ็ดนะครับภาษีขาดก็เอาไปต่อได้ปกติไม่มีปัญหา เบาะหนังฟูๆกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าได้ด้วย เบาะอาจจะมีเปื้อนบ้างครับเบาะเดิมๆครับเบาะตามอายุไปเข้าคาแคร์เข้าสปาหน่อยก็สวยปิ๊ง ราคามอไซค์ครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เล่มครบนะครับสนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ